พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับเป็นพระหนึ่งในสิบเอ็ดพิมพ์หลักของพระรุ่นนี้นะครับที่มีการแยกพิมพ์ตั้งแต่ตอนที่สร้างแล้วนะครับ ชุดพิมพ์เศียรกลมเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณสามพิมพ์หลักๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่และก็มีพิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางมีทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันนะครับและก็พิมพ์เศียรเศียรกลมเล็กก็มีสามพิมพ์นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับถือว่าเป็นพระหนึ่งในสามพิมพ์หลักของชุดพิมพ์เศียรกลมกลางนะครับ ที่ลักษณะหน้าพระเนี่ยจะใกล้เคียงกับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เมื่อเรานำพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่มาเทียบเคียงสังเกตว่าหน้าพระนี่เหมือนกันนะครับ แต่พิมพ์เศียรกลมกลางจะมีขนาดพระที่เล็กกว่าเห็นไหมครับโอเคนะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับแต่หน้าพระนี่ใกล้เคียงกันนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูส่วนตัวผมเนี่ยเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆพบเจอได้บ่อยและก็ราคายังไม่สูงนะครับ เพื่อนๆสามารถเช่าบูชาและก็สามารถนำมาเป็นองค์ครูในการพิจารณาต่อยอดในการเช่าองค์ต่อไปได้นะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆสำหรับ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระพิมพ์นี้กันนะครับ เริ่มจากนะครับ เริ่มจากลูกตาเห็นไหมครับเป็นลักษณะตาโปนทั้งสองข้างเห็นไหมครับจมูกรวบโด่งนะครับปากเป็นลักษณะอมยิ้มนะครับ ริ้วจีวรนั้นนี้สี่เส้นนะครับริ้วจีวรนั้นนี้นะครับจอชุดเศียรกลมนะครับก็จะมีประมาณหกเส้นนะครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูนะครับเป็นมือก้ามปูเห็นไหมครับ อ่าหลวงพ่อเงินนั่งสมาธิขัดเพชรอยู่เห็นไหมครับเนี่ยครับ ที่สำคัญนะครับเนื่องจากเป็นพระที่หล่อแบบโบราณนะครับ พระลักษณะนี้คือหลังจากที่หล่อเสร็จเนี่ยเขาจะไปตัดช่อใช่ไหมครับตัดช่อเสร็จก็จะนำไปชุบยาดำนะครับ บริเวณตามซอกส่วนใหญ่ยาดำจะมีการหลุดลุ่ยก็จะเห็นคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับและสนิมเนี่ยจะเกิดขึ้นบนยาดำและก็คราบขี้เถ้าอีกชั้นหนึ่งยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมนะครับ พระองค์นี้ที่สำคัญนะครับพระองค์นี้มีลักษณะการซ่อมหุ่นเทียนที่บริเวณศีรษะท่านเป็นลักษณะหุ่นเทียนร้าวนะครับเป็นขีดนะครับ มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยเป็นพระที่สร้างจากที่สร้างแบบโบราณนะครับก็จะมีเบ้าประกบหน้ากับหลังนะครับประกบกันแล้วก็หล่อหุ่นเทียนนะครับ เมื่อหล่อหุ่นเทียนเสร็จเนี่ยบริเวณตรงกลางบริเวณนี้จะเกิดคลีบนะคลีบเนี่ยครับบริเวณนี้จะเกิดคลีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ไม้เสนียดแต่งนะครับตามจุดหักต่างๆครูดลงมาบางองค์เนี่ยถือว่าลงมาเป็นแถบเลยนะครับแต่องค์นี้ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยสวยงามโดยเฉพาะข้างหูนี่ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูข้างด้านหลังนะครับริ้วจีวรนั้นนี้เจ็ดเส้นนะครับ ริ้วจีวรนั้นนี้หกเส้นสำหรับชุดพิมพ์เศียรกลมกลางนะครับ พระองค์นี้ถือว่าริ้วจีวรถือถอดติดคมชัดและผิวเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตามซอกก็ยังมีคราบขี้ว่าวแบบเดิมๆ และที่สำคัญนะครับ สนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ลักษณะโลหะแบบนี้ก็เรียกเนื้อนิยมนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับบริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ไหม แต่งมาแบบคมๆเลยและครูดลงมา เห็นไหมครูด ไอ้รอยประกบหุ่นเทียนนะครับ แต่ก็ยังมีเห็นอยู่นะครับเนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับชัดเจนเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าหน้าพระนี่ได้สร้างมาได้สวยมากๆเลย ส่วนตัวผมชอบหน้าพระแบบนี้นะสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยครับบริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับ และลักษณะรอยตัดตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่า แต่งได้ ได้ละเอียดและเป็นธรรมชาติมากๆเลย บริเวณนี้น่าเป็นรอยมีดที่เขาจิกเข้าไปแล้วหมุนแต่งของพระนะครับ เมื่อถอดมีดออกเนี่ยตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆใบมีดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ ตามซอกก็ยังมีคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่าเนี่ยโลหะจะมีลักษณะเก่าเกินจริงนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเป็นแถบลงมาเลยเห็นไหมครับ โดยเฉพาะข้างหูนี่ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดและผิวเต็มเป็นธรรมชาติจริงนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับ โอเคนะครับบริเวณศีรษะของท่านเนี่ยมีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ ถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับที่ดูง่ายมากเลยสำหรับ พิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับเนี่ยครับบริเวณนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นรอยจิกมีดนะครับเห็นไหมครับคล้ายมีดเลยใบมีดเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับต่อใบใต้ฐานนี้ก็ถือว่าดูง่ายนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์นะครับที่พบเจอบ่อยและราคายังไม่สูงสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางมือก้ามปูนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ